เป็นยังไงบ้าง ตอนนี้ก็คือ ทุกคนอยู่ในอาการหอบนะครับ นี่ในอำเภอนายทะเบียนนะครับ ถ้าติดไมค์นี้จะได้ยินเสียงหอบแรงมากนะครับ
เดินเบาๆค่ะ เดินชิวๆนะคะ เดินไปยิ้มไปถ่ายรูปไปร้องเพลงไปค่ะ พระอาทิตย์กำลังขึ้นนะคะ วิวเราสวยมากเลยค่ะ เชิญมาเที่ยวเขาคูหากันนะคะ
ลุงเข้าเส้นชัยเป็นคนแรกนะฮะ หอบใช่ไหม เป็นไงบ้าง
สบายมาก
สบายมาก
เพื่อนเธอกลิ้งลงไปแล้วแม่นอนตัวคว้าง
แล้วผู้ชายเธออะ
อยู่ข้างล่าง
หนูแดง
อย่าได้หย่ากันนะคะ
น่าสงสารมากนะครับ ดูผู้ประสบภัย ผู้ประสบภัย เจ <laughs> ไม่รอด เดี๋ยวเรายังมี ปีนขึ้นไปบนนู้นอีกนะฮะ อีกนิดนึง ตรงนี้ก็ ครึ่งทางแล้วนะครับ ครึ่งทางของ เขาคูหาแล้วกับสถานที่ที่จดทะเบียนข้างบนเนาะนู่นตรงนู้นนะครับ
โอ้โหนิดเดียวถึงแล้วนู่น
นิดนึง
ใช่ เราไหวเราไหวแต่ในอำเภอไม่ไหวแล้ว
ในอำเภอนั่งแล้วนะครับ เท้ามาแล้ว เร็วเร็ว
ดูเจ
คนที่หนักกว่าหน้าอำเภอก็คือเจ๊แฟร์กับหนูแดงนะ ไป
ไปต่อไม่ต้องพัก
นี่ถึงแล้วนี่
นี่ถึงแล้ว
ปีนเขาตรงนี้ประมาณ5 กิโล ถึงแล้ว เรื่องไหนก็ยังวิ่งโดนขนาดนี้เลยนะ เรื่องดีๆนะ เชือกมีเชือกให้ไต่ด้วยนะ ถ้าเราเดินไหวเราไม่ต้องไต่เชือกก็ได้ ถ้าเราไปเลี้ยงผาเราไม่ต้องใช้เชือก ถึงแล้ว ถึงแล้ว
อาจจะได้จด
ถึงแล้วนะครับยอดเขาคูหามาอยู่นู่นถึงแล้วนะทุกคนยอดเขาคูหานะครับอำเภอรัตภูมิเดี๋ยววันนี้เราจะมาจดทะเบียนกันที่นี่นะครับ ก็ถือว่าเป็น วาเลนไทน์ที่พิเศษมากนะครับเพราะว่ากว่าจะได้จดเดินกันประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงนะ ขึ้นเขานะครับ
ไหวไหม เราเอาไว้แต่นายทะเบียน
<laughs> ได้ทะเบียนหอบแล้วนะครับ
อากาศดีมาก
อากาศดีใช่
เย็นสบาย
ดูวิวสวยมากนะครับ
คุณเฉลิมพรกับคุณทิพวรรณใช่ไหมคะ คุณธัญวรัตน์กับคุณ ค่ะผู้ที่สามชื่อ
ณัฐาพงศ์กับกนพงศ์ครับ
ค่ะ
คู่ที่สาม
คุณอะไรคุณอะไรกับอะไรคะ
หัวหน้าขาวซีดมากเลยนะ เอาลิฟต์มา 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 เออ โอ้ยเจ๊ฝากกระเป๋าด้วย มีแต่กลิ้ง
ขอทางหน่อยครับขอทางหน่อยครับขอทางหน่อยครับ
คุณณัฐาพงศ์คุณกนพงศ์นะคะ
สวัสดีครับ
คู่นี้กี่ปีแล้วนะ
17
17
17 ปีนะคะคู่นี้ค่ะที่รอคอยวันที่จะได้จดทะเบียนสมรสกันค่ะ คู่นี้นะคะน้องชายในอำเภอเอง
อย่าร้องไห้นะ
<laughs> คอนเกรสนะพี่โอมเอง
คอเกรสเหรอ
ค่ะ ยินดีด้วยนะคะสำหรับ 17 ปีที่รอคอยนะคะอ้าวเชิญค่ะ
ขอบคุณมากที่ ขอบคุณครับ ขอบคุณนะ
โอเคค่ะ ยินดีด้วยนะคะ ยินดีนะ
ขอบคุณมากครับ
ยินดีด้วยนะน้องนะ
รอในอำเภอนะ
ค่ะ
โอเคครับ
อีกหนึ่งคู่นะคะ วันนี้น่ารักนะคะ มอบดอกไม้ให้ด้วยนะคะ
เขาซื้อมาให้ครับ
โอเคค่ะหนึ่งสองสาม หนักมากนะคะหนักมากนะคะชับอึด โอเคค่ะ น่ารักค่ะ มองกล้องนะคะ มองหน้า มองหน้า มองหน้าก็ได้นะคะ กองเชียร์ กองเชียร์เชิญ หมอนค่ะ ขอบคุณค่ะเชิญคู่ถัดไปเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับ เสร็จแล้วนะครับวันนี้กับการจดทะเบียนสมรสนะครับ
ได้มาแล้วใช่ครับ
นี่14 กุมภา ตอนนี้นะครับ